อันนี้ก็คือสมุดจดบันทึกของผมที่ผมจดมาแล้ว84 วัน ซึ่ง ในสมุดจดบันทึกเนี้ยผมได้จดเรื่องราวชีวิตประจำวันของผมว่าผมทำอะไรไปบ้าง ไม่ได้ทำอะไรไปบ้าง ซึ่งเมื่อผมกลับมาอ่านแล้วผมได้รู้ว่า ชีวิตผมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนี่หว่า ก็แค่พวกขี้เกียจอะไรแบบนี้ แต่จุดนี้แหละที่ทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วมันทำไมล่ะ เราไปดูกัน ก่อนที่ผมจะมาจดบันทึกอะไรแบบนี้ผมในสมัยก่อนเป็นคนที่ไม่รู้จักตัวเองเลยว่า ผมเป็นคนยังไง มีข้อดียังไง มีข้อเสียยังไง หรือชีวิตในตอนนั้นตัวเองมันเป็นยังไง ซึ่งที่เป็นอย่างนี้เพราะผมไม่ได้ย้อนกลับมาดูตัวเองเลยว่าตัวเองในตอนนั้น เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ทำอะไรไปบ้าง และผมในตอนนั้นคิดว่าการจดบันทึกมันเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่จำเป็นต้องจดเรื่องราวในชีวิตของตัวเองหรอก ชีวิตเราก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้นด้วย แต่เมื่อผมได้หนังสือเล่มนี้มาผมก็ได้ลองเปิดใจลองเขียนดูสักเดือน2เดือนและกลับมาอ่าน ผมได้รู้ว่า สมุดจดบันทึกเนี้ยมีข้อดีมากแค่ไหน และผมจะมาบอกคุณ เหตุผลข้อที่1ช่วยเรารู้จักตัวเองมากขึ้น การที่เราจดบันทึกจะช่วยเรารู้จักตัวเองมากขึ้นได้ยังไง ก่อนอื่นผมขออธิบายก่อนว่าการจดบันทึกของผมมันเป็นยังไง การจดบันทึกของผมก็คือการจดเรื่องราวในชีวิตประจำวันของผมว่า ผมในตอนนั้นทำอะไรไปบ้าง ไม่ได้ทำอะไรไปบ้าง และรู้สึกยังไงกับวันนั้น แล้วเมื่อคุณจดแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นเดือนๆแล้วกลับมาอ่าน คุณจะได้รู้ภาพรวมของตัวคุณเองว่า คุณในเดือนนั้นเป็นยังไงบ้าง มีข้อดียังไงบ้าง หรือขี้เกียจไปไหมอะไรแบบนี้ ตัวอย่างผมในคลิปก่อนที่ผมพูดถึงเรื่องการสร้างวินัยไป ผมได้พูดว่าตัวผมในสมัยก่อน เป็นคนที่มีวินัยขึ้นๆลงๆ ที่ผมพูดอย่างนั้นได้ว่าผมได้จดบันทึกเรื่องราวในตอนนั้นไว้ว่าผมเป็นคนยังไงอะไรแบบนี้ และเมื่อผมกลับมาอ่านผมได้รู้ว่า ผมมีวินัยอะไรยังไงนี่แหละครับคือเหตุผลที่การจดบันทึกจะช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น การจดบันทึกจะช่วยเรารู้เท่าทันปัญหาเพราะเมื่อจบวันแล้วเราต้องมาสรุปว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้าง ไม่ได้ทำอะไรไปบ้าง เราจะได้รู้ว่าวันนี้เราขี้เกียจแล้วนะ ต้องกลับมาโฟกัสแล้ว แล้วพรุ่งนี้เราจะไม่ทำอย่างเดิมซ้ำอีก การจดบันทึกจะช่วยเตือนเราให้เรารู้ว่าตัวเองขี้เกียจแทนที่เราจะเสียเวลาเป็นเดือนๆเพื่อให้เรารู้ว่าตัวเองขี้เกียจ เหตุผลที่3ช่วยเป็นไอเดียให้เราได้ ทุกคนรู้ไหมว่า ชีวิตประจำวันของเรา มันมีคุณค่ามากพอที่จะเป็นไอเดีย เพราะหลายคนมองว่าชีวิตประจำวันของพวกเขาเนี่ยเป็นชีวิตประจำวันที่น่าเบื่อทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะมีความน่าสนใจและเป็นไอเดียได้ ตัวอย่างครับผม วันที่ 16 เดือน 3 2568 วันนี้ผมได้ตื่นมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดี เลยออกไปทำอย่างอื่นบ้าง แต่ในระหว่างนั้นผมก็คิดกับตัวเองว่า ตัวเองมันไม่ดีพอ แค่คิด คลิปอะไรแบบนี้ยังยากเลย แต่ว่าผมไม่ได้สนใจ ผมก็รีบไปนั่งดูอนิเมะ แล้วก็เลิกคิดอะไรแบบนี้ไป ซึ่ง ทุกคนเห็นความน่าสนใจอะไรในบทของผมไหม ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่ามันก็เป็นช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาที่ เราไม่มีคลิปจะลงอะไรแบบนี้ยูทูบเบอร์คนอื่นก็เคยเป็น แต่ว่าผมสามารถนำไอเดียจาก ชีวิตประจำวันนี้ไปทำคลิป short ได้ เช่น ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แทนที่เราจะกลุ้มใจกับตัวเองให้เป็นนอนขี้เกียจและนั่งดูอนิเมะเพราะ เราทำในสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดแล้ว อย่าให้ปล่อยอารมณ์ชั่ววูบทำร้ายจิตใจเรา อะไรแบบนี้สามารถทำไปทำคลิป short ได้ แล้วก็สามารถทำไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ด้วยนะครับทุกคน อย่างไอเดียของผมที่ผมคิดได้ก็คือ การสร้างเว็บไซต์ที่ โชว์ข้อดีที่เรามีดีกว่าดาราหรือคนที่เราชอบเป็นไอดอลอะไรแบบนี้ เพื่อสร้างคุณค่าให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นอะไรแบบนี้นี่แหละครับคือ เหตุผลที่ชีวิตประจำวันของเราเป็นไอเดียได้ เหตุผลว่าทำไม ชีวิตประจำวันของเราสามารถนำไปเป็นไอเดียได้ เพราะในแต่ละวันของเราเราจะเจอปัญหาและปัญหาเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เราสามารถนำปัญหานั้นไปหาทางแก้ไขและเป็นไอเดียธุรกิจได้ และบางวันปัญหาที่เจอมันอาจจะกลายเป็นไอเดียพันล้านเลยก็ได้นี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าอย่ามองข้ามชีวิตประจำวันของเรา มันมีค่ามาก เหตุผลที่ 4 ช่วยสร้างวินัย ซึ่ง การจดบันทึกอะไรในชีวิตประจำวันแปลว่าเราต้องจดมันทุกวัน ซึ่งหลักการของการสร้างวินัยก็คือการทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆจนติดเป็นนิสัยนี่แหละครับคือการสร้างวินัย หลังจากที่ผมจดอะไรแบบนี้มา 84 วันแล้วมันทำให้ผมมีวินัยที่ดีขึ้น และ ในเหตุผลข้อที่2อย่างที่ผมพูดไปก็คือ ถ้าเราจดบันทึกอะไรแบบนี้มันทำให้เรารู้ตัวว่าวันนี้เราเป็นยังไงบ้าง เราหลุดโฟกัสหรือเปล่าหรือไม่ อะไรแบบนี้มันจะทำให้เรารู้ตัวอยู่เสมอว่าเรามีวินัยไหมหรือขาดวินัยมากในช่วงนี้ จะทำให้เราปรับปรุงตัวได้ทันก่อนที่จะสายเกินไป นี่ก็คือ 4 เหตุผลที่การจดบันทึกจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งหลังจากนี้ผมจะมาสอนวิธีการจดบันทึกในสไตล์ของผมว่ามันเป็นยังไง ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เพราะอยากจะรู้แค่ข้อดีสามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่อยู่ต่อเราไปดูกัน โอเคสำหรับใครที่สนใจ template อย่างนี้สามารถสั่งซื้อได้จาก Nack siwkore หรือไม่ก็ซื้อเป็นหนังสือที่ผมถือไว้ได้ก็ที่ Nack siwkore ครับ โอเคสำหรับใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับสามารถทำได้ตามปกติลอกเลียนแบบก็ได้ มีอยู่ 2 ส่วนที่ผมอยากให้ทุกคนทำก็คือ Daily Success กับ Review วันนี้ Daily Success คืออะไร Daily Success ก็เหมือน Winning Day แหละครับที่เราจะจดว่าวันนี้เราทำอะไรสำเร็จไปบ้าง อย่างผมวันนี้ลงคลิป เสร็จ โอเค หรือไม่ก็ออกกำลังกายเสร็จ ออกกำลังกายอะไรแบบนี้ ซึ่งในส่วนนี้จะช่วยให้เราย้ำเตือนว่าวันนี้เราทำอะไรสำเร็จไปบ้าง หรือยังไม่ได้ทำอะไรไปบ้าง มันจะย้ำเตือนว่าวันนี้ขี้เกียจแล้วนะ พรุ่งนี้ต้องทำให้ดีกว่านี้นะ อะไรแบบนี้จะช่วยรักษาวินัย ในส่วนของรีวิววันนี้ก็คือการจดบันทึกว่าวันนี้เราเจออะไรไปบ้าง อย่างวันนี้ อยู่แต่บ้านเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค และถ้าคุณยิ่งจดว่าวันนั้นคุณทำอะไรได้ละเอียดยิ่งดีเลยครับ แต่ว่ากฎเหล็กข้อหนึ่งของการจดบันทึกก็คือ คุณต้องกลับมาอ่านด้วย ถ้าคุณจดไปแล้วไม่กลับมาอ่านก็ไม่มีค่าอะไรอยู่ดี ซึ่งเมื่อคุณกลับมาอ่านอะไรแบบนี้ คุณจะได้รู้ว่าวันนี้คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือเป็นไอเดียให้เราได้อย่าง วันนี้อยู่แต่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย ก็อาจจะเป็นไอเดียคิดว่าการอยู่เฉยๆมันอาจจะดีกว่าการอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ มันจะช่วยพักสมองอะไรแบบนี้ก็ได้อะไรแบบนี้เนี่ย สามารถเป็นไอเดียได้หมด โอเคก็มีแค่นี้แหละครับที่ผมอยากให้ทุกคนจดในแต่ละวัน ซึ่งทุกคนอาจจะนำไปปรับใช้หรือไม่ก็ซื้อของ Nack siwkore อะไรก็ได้ก็ แล้วแต่ครับขอแค่ให้จดก็พอ ทุกคนเป็นไงบ้าง อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังจดบันทึกว่าวันนี้ผมได้ทำอะไรไปบ้าง ซึ่งวันนี้ผมได้ออกกำลังกายแล้วก็อัดฟิล์มแล้วตัดต่อวิดีโอนี้เสร็จ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ปกติทั่วไปของผมที่ผมก็สามารถรักษาวินัยได้ประจำอะไรแบบนี้ ซึ่งเหตุผลที่ผมได้อัดคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะผมอยากให้ทุกคนจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ แล้วก็อ่านทบทวนและนำไปใช้ ผมมองว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนให้ทุกคนหันมาจดบันทึกมากขึ้น หรือไม่ก็ ทบทวนชีวิตแต่ก่อนของเรามากขึ้น โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ผมขอตัวจดก่อนนะครับ บ๊ายบาย